จริงไหมที่เราเคยได้ยินว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะต้องใช้ยางสำหรับรถยนต์ EV เท่านั้น และจริงไหมที่ยางสำหรับรถยนต์ EV นั้นมีราคาสูงกว่ายางทั่วๆไป วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาไขข้อสงสัยไปพร้อมๆกันว่า แท้จริงแล้วรถยนต์ไฟฟ้าที่เราขับกันอยู่ทุกๆวันเนี่ยสามารถใช้ยางธรรมดาได้หรือเปล่า หรือว่าจะต้องใช้เฉพาะยางราคาแพงอย่างที่เขาว่ากันเท่านั้น ก่อนหน้านี้ผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพอเคยได้ยินกันมาบ้างว่ารถยนต์ไฟฟ้านั่นนะครับจะต้องใช้ยางเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น แต่มันเป็นสิ่งที่ผมว่าไม่ถูกเท่าไหร่นะครับ และปัจจัยอะไรบ้างครับที่จะบ่งบอกว่ายางเส้นนั้นๆนะครับสามารถใช้งานกับรถยนต์ไฟฟ้าได้ และสิ่งที่จะบอกเราได้ก็อยู่บนแก้มยางทั้งหมดนี้เลยครับ เราจะเห็นว่ามีตัวอักษรตัวเลขเยอะเต็มไปหมดครับ นี่แหละครับคือคำตอบที่ผมจะพาทุกคนไปรู้จักพร้อมๆกัน ความหมายของสัญลักษณ์บนแก้มยางที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มีตัวเลข 235/45 R18 98V ใช่ไหมล่ะครับ สำหรับตัวอักษรแต่ละชุดเนี่ยนะครับก็จะมีความหมายที่แตกต่างกัน โดยในชุดตัวเลข 235 นั้น หมายถึงความกว้างของหน้ายางครับมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร ตัวเลข 45 ครับคือความสูงของยางคิดเป็น 45% ของความกว้างหน้ายาง และตัว R เนี่ยนะครับหมายถึงโครงสร้างของยางครับแบบเรเดียนที่นิยมใช้อยู่ในปัจจุบัน และตัวเลข 18 ครับคือเส้นผ่านศูนย์กลางของล้อแม็กครับมีหน่วยเป็นนิ้ว ขณะที่ 98 ตัวนี้นะครับน่าสนใจครับคือ Load Index ครับเป็นตัวเลขที่จะบอกว่ายางเส้นนี้นะครับรองรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ ซึ่งตัวเลข 98 เนี้ยแสดงให้เห็นว่าตัวรถสามารถรองรับน้ำหนักได้ 750 กิโลกรัมต่อยาง 1 เส้นครับ และตัว V ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ก็คือ Speed Index ครับ ตัว V เนี่ยนะครับบอกว่ายางรองรับความเร็วได้สูงสุดที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเลขที่ต้องใส่ใจนะครับ เนื่องจากว่ารถในยุคปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าสามารถทำความเร็วได้ค่อนข้างมากครับ เพื่อให้การใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราควรเลือกใช้ยางนะครับที่มีสเปคที่สามารถรองรับความเร็วเนี่ยได้สูงกว่าความเร็วที่เราใช้เป็นปัจจุบันนะครับ นั่นหมายความว่ายางธรรมดาที่เราพูดกันมาเนี่ยก็สามารถใช้งานกับรถยนต์ไฟฟ้าของเราได้ หากประสิทธิภาพของยางเนี่ยรองรับกับสเปคของรถ แต่แน่นอนล่ะครับ ถ้าหากเราใช้ยางที่ถูกผลิตมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้านั้น ย่อมมีประสิทธิภาพและบางอย่างที่ดีกว่าครับ เช่นความเงียบครับ เนื่องจากว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มีเสียงที่เงียบมาก เสียงของยางเนี่ยนะครับก็จะชัดเจนเป็นพิเศษหากยางรุ่นนั้นๆไม่เงียบมากพอ และการรับน้ำหนักครับ จากการที่รถยนต์ไฟฟ้านั้นมีน้ำหนักที่เยอะกว่ารถยนต์ทั่วๆไป รวมไปถึงการประหยัดพลังงานครับที่จะช่วยให้รถยนต์ EV ของเรานั้นสามารถวิ่งได้ไกลมากขึ้น โดยไม่ต้องจอดชาร์จบ่อย แต่เมื่อพูดถึงยางรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับในยุคก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินการพูดต่อๆกันมาว่ามีราคาที่สูงกว่ายางรถยนต์ทั่วๆไป แน่นอนครับในยุคก่อนเนี่ยมีตัวเลือกที่ไม่ได้เยอะมากนะครับก็อาจจะมีราคาที่สูงหน่อยนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเริ่มเห็นการออกสู่ตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับยางสมรรถนะสูงที่ถูกผลิตมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ และในตอนนี้นะครับหลายตัวเลือกเนี่ยมีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับและนี่ก็คือ Westlake ZuperAce EV นะครับซึ่งเป็นยางสมรรถนะสูงสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะที่เราจะใช้เปลี่ยนให้กับ Tesla Model 3 ของเราในวันนี้ครับ สำหรับแบรนด์ Westlake นะครับมีประวัติและประสบการณ์ด้านยางรถยนต์เนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ปี 1958 ครับจนถึงปัจจุบันเป็นหนึ่งใน 10 บริษัทผู้ผลิตยางรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมีโรงงานในหลายประเทศทั่วโลก และหนึ่งในนั้นก็คือที่ประเทศไทยครับมีการดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2015 ครับตัวยางนี้นะครับได้รับมาตรฐานในระดับโลกนะครับจากทั้งสหรัฐอเมริกา ยุโรป และเยอรมนี รวมไปถึงมาตรฐานมอกของประเทศไทยด้วย ที่สำคัญนะครับ นี่เป็นยางที่ได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นยางมาตรฐาน OEM ซึ่งเป็นยางติดรถมาจากโรงงานของรถยนต์ไฟฟ้าหลากหลายแบรนด์ในประเทศไทยด้วย โดยรวมของยาง Westlake Super Edge EV เนี่ยนะครับได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการใช้งานกับรถยนต์ไฟฟ้าเลยครับ และจัดอยู่ในกลุ่มประเภทของยางสมรรถนะสูงพิเศษด้วย ตัวดอกยางนะครับถูกออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับเพื่อจัดให้การไหลของอากาศเนี่ยให้มีประสิทธิภาพช่วยลดเสียงรบกวนที่จะเข้าสู่ภายในห้องโดยสารครับ นอกจากนั้นภายในของยางนี่นะครับยังมาพร้อมกับโฟมที่ทำหน้าที่ซับเสียงติดตั้งมาให้ด้วย และเพื่อให้ประสิทธิภาพในการขับขี่และยืดอายุการใช้งาน ตัวยางมาพร้อมกับการออกแบบโครงสร้างภายในของยาง เพื่อกระจายน้ำหนักและแรงกดของหน้ายางเนี่ยให้สัมผัสกับผิวถนนได้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้น ก็จะช่วยให้การควบคุมของรถเนี่ยดียิ่งขึ้นและระยะเบรกสั้นลงด้วย และอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สำคัญที่เหมาะกับรถยนต์ไฟฟ้ามากๆ ก็คือ เทคโนโลยีที่ช่วยลดแรงต้านการหมุนของยางครับทำให้รถยนต์ไฟฟ้าของเราเนี่ยประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ช่วยให้การชาร์จไฟหนึ่งครั้งนั้นสามารถวิ่งได้ไกลมากขึ้น และนี่ก็คือไฮไลท์เด่นๆของยาง Westlake Super Edge EV นะครับ ซึ่งให้ประสิทธิภาพเทียบเท่ากับยางสมรรถนะสูงในระดับพรีเมียมเลยก็ว่าได้นะครับ แต่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาที่สบายกระเป๋ามากกว่าครับ เดี๋ยวเราจะนำ Tesla Model 3 คันนี้นะครับไปเปลี่ยนยางกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาทดลองขับขี่กันดูว่าหลังการเปลี่ยนยางแล้วการขับขี่จะเป็นยังไงครับ และการเปลี่ยนยางในรอบนี้นะครับเราใช้บริการของ Fit Auto นะครับซึ่งเป็นศูนย์บริการที่คอยให้บริการเกี่ยวกับรถยนต์อย่างครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับการเปลี่ยนยางการตั้งศูนย์ถ่วงล้อรวมไปถึงการให้บริการต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับสถานีบริการน้ำมันปตท.สาขาวิภาวดีรังสิต 62 เนี่ยนะครับยังมีสถานีชาร์จที่เป็น EV Station Plus สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะด้วยนะครับซึ่งใครที่เข้ามาใช้บริการในพื้นที่นี้ก็สามารถชาร์จไฟกับรถยนต์ของคุณได้นะครับ และตอนนี้ Tesla Model 3 ของเราก็เปลี่ยนเป็นยาง Westlake Super Edge EV เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็นการทดลองขับกันนะครับ ว่ายางเส้นใหม่ของเราเนี่ยในเรื่องของการขับขี่ความเงียบ และก็สมรรถนะในการยึดเกาะเนี่ยจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูว่าสมรรถนะของรถแล้วก็การใช้งานของยางเนี่ยจะเป็นยังไงนะนี่ถ้าทุกคนเคยมาเส้นแจ้งวัฒนะใช่ไหมครับคุณจะรู้ว่าฝาท่อระบายน้ำเนี่ยเส้นนี้เนี่ยโหดแค่ไหนนะครับเนี่ยถ้าคุณเห็นอยู่หน้ากล้องนะผมมองว่าในเรื่องของความนุ่มนวลเนี่ย ทำได้ดีเลยนะ ก็ไม่ได้แตกต่างมากนะจากแบรนด์พรีเมียมของแบรนด์อื่นๆนะครับทุกคนครับความเงียบนะครับการขับขี่ในย่านความเร็วประมาณ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เป็นการใช้งานปกติในเมืองเนี่ยก็ความเงียบเนี่ยใช้ได้นะผมลองวัดด้วย Apple Watch แล้วกันจากที่เราเคยวัดทุกรุ่นนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่เรานำมาทดสอบนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเงียบที่เขาให้ได้เนี่ยจะเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับก็อยู่ที่ประมาณ 58-62 เดซิเบลนะครับแล้วแต่ว่าลักษณะเส้นทางลักษณะพื้นผิว texture ถนนเนี่ยเป็นยังไงนะครับอันนี้คือ texture ถนนที่มันไม่เรียบนะครับทุกคนถนนแจ้งวัฒนะนะที่มีฝาท่อระบายน้ำเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับความเงียบภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะเพราะว่าตัวยางของเขาเนี่ยนะครับถูกออกแบบมาเนี่ยให้มีความเงียบเป็นพิเศษนะเนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทุกคนรู้แหละว่ามันไม่มีเครื่องยนต์ใช่ไหม พอเราขับไปเนี่ยเสียงอะไรเล็กๆน้อยๆเราได้ยินหมดโดยเฉพาะในเรื่องของเสียงยางที่มันสัมผัสกับถนนนะครับถ้าเป็นยางที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพสูงมากนักเนี่ยนะครับอาการหอนของยางหรือว่าเสียงที่จะเข้าสู่ภายในห้องโดยสารเนี่ยมันจะมีเยอะนะครับแต่ตัว Westlake Super Edge EV เนี่ยนะครับเขามีเทคโนโลยี Super Silent นะมีการออกแบบดอกยางนะครับ ให้มีลักษณะพิเศษเพื่อลดแรงต้านและมีการจัดเรียงอากาศที่ดีนะครับรวมไปถึงมีการใช้โฟมซับเสียงภายในตัวยางนะครับทำให้เสียงที่จะเข้ามารบกวนภายในห้องโดยสารเนี่ยดีขึ้นนะครับถือว่าทำได้ดีนะในเรื่องของการขับขี่ภายในเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับรวมไปถึงความเงียบของยางและก็การเปลี่ยนเลนอะไรต่างๆเนี่ยทำได้อย่างแม่นยำและก็มั่นใจครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปดูว่าการใช้งานในย่านความเร็วสูงนอกเมืองเนี่ยจะเป็นยังไงครับ นอกจากจะให้ความนุ่มนวลแล้วเนี่ยเรายังสามารถเข้าโค้งแบบนี้ ด้วยความมั่นใจนะเนี่ย ด้วยเนื้อยางนะครับการออกแบบโครงสร้างของยางเนี่ยที่ทำให้หน้าสัมผัสของยางเนี่ยนะครับแนบติดกับพื้นอย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะของยางเนี่ยกับถนนมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อผิวสัมผัสของหน้ายางสัมผัสถนนแบบสม่ำเสมอต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งในปัจจัยที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของยางให้ยาวนานขึ้นด้วยครับ เนี่ยอย่างการเข้าโค้ง High Speed อย่างเงี้ยคุณเข้าไปได้เลยครับ ไม่มีอาการร่อนไม่มีอาการเหวอให้เราได้เห็นนะครับเนี่ย โค้งที่ความเร็วประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคนเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเราใช้ยางที่หน้ายางแข็งเกินไปเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ายางมันจะมีอาการสะท้านบางรุ่นเนี่ยสะท้านถึงพวงมาลัยเลยนะเวลาถ้าเราเข้าโค้งแรงๆนะครับแต่ตัวยางตัวนี้ให้ความนุ่มนวลนะครับในการขับขี่รวมไปถึงการเข้าโค้งเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงนะครับก็จะลดอาการสะท้านอาการลื่นไถลของยางได้นะครับจุดนี้ก็โอเคถือว่าสอบผ่านนะในเรื่องของการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงแล้วก็โค้งหนักๆนะ แน่นอนครับเมื่อเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะอัตราเร่งของรถเนี่ยก็ torque มาค่อนข้างเร็วนะครับซึ่งยางที่จะใช้งานกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนเขาจะใส่ในเรื่องของ โครงสร้างที่มีความแข็งแรงสูงนะครับเพื่อรองรับแรงบิดที่สูงของรถยนต์ไฟฟ้าในแบบเฉียบพลันนะครับ แล้วก็การวิ่งด้วยความเร็วสูงอย่างตรงนี้นะครับถนนเส้นนี้สามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดเนี่ย120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความนุ่มนวลของรถเนี่ย ให้ได้ดีเลยครับบวกกับความเงียบของยางเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะ เมื่อเราเทียบกับความเร็วต่ำนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเราวิ่งด้วยความเร็วประมาณ 100 ถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับความดังของยางเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะครับทุกคนยังอยู่ในระดับที่ 62 หรือว่าไม่เกิน 64 เดซิเบลนะครับความเงียบของยางเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับเนี่ยการผ่าน ตัวเตือนความเร็วนะครับอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้สะท้านขึ้นถึงตัวผู้ขับขี่เนี่ยเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงดูนะครับทุกคนครับว่าอาการของยางเนี่ยจะเป็นยังไงนะ เนี่ย ถือว่าให้ความมั่นใจในการขับขี่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Westlake Super Edge EV นะด้วยความที่รถยนต์ไฟฟ้านะครับทุกคนเขาเป็นรถที่มีน้ำหนักมากเมื่อเทียบกับรถยนต์ทั่วๆไปการเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงๆหรือว่าการวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับการที่เราเลือกใช้ยางที่เหมาะสมหรือว่าถูกผลิตมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยให้การเดินทางของเราเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับทุกคนครับก็สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะการเดินทางไกลของเราเนี่ยก็มีโอกาสที่จะต้องจอดชาร์จบ่อยใช่ไหมสำหรับ Westlake Super Edge EV เนี่ยเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นการลดแรงต้านการหมุนของยางนะครับทุกคนก็จะเข้ามาช่วยให้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลมากขึ้นเมื่อเราชาร์จไฟเต็ม 100% นั่นเองครับก็ช่วยลดการกินพลังงานของรถรวมไปถึงลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยครับจุดนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยรวมนะครับการใช้งานของยาง Westlake Super Edge EV ซึ่งเป็นยางที่ถูกผลิตมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะเนี่ยนะครับผมว่าโดยรวมถือว่าสอบผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเงียบความนุ่มนวลแล้วก็ความมั่นใจในการขับขี่ทั้งการใช้งานในช่วงความเร็วต่ำเช่นการใช้งานในเมืองที่มีการจราจรติดขัดหรือว่าถนนที่ไม่เรียบมีฝาท่อระบายน้ำมีรอยปะถนนเต็มไปหมดอย่างเช่นถนนในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ให้ความนุ่มนวลในระดับที่ดีเลยนะครับขณะที่เมื่อเราออกมาวิ่งต่างจังหวัดที่เราต้องใช้ความเร็วสูงอย่างนี้ครับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแบบนี้นะครับตัวยางเนี่ยก็ให้สมรรถนะในการขับขี่ที่มั่นใจนะครับความนุ่มนวลเนี่ยเราเห็นแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะกับยางเก่าที่เราเพิ่งเปลี่ยนออกไปอาจจะเพราะว่ายางตัวนั้นน่ะเราใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วพอเป็นยางใหม่เนี่ยมันก็ทำให้นุ่มนวลมากขึ้นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับสำหรับใครที่ใช้งานยางรถยนต์ในคันปัจจุบันของตัวเองเนี่ยนานพอสมควรแล้วเนี่ยแล้วก็อยากจะลองเปลี่ยนยางใหม่นะครับเพื่อเข้าสู่หน้าฝนแล้วเนี่ยซึ่งผมมองว่ายาง Westlake Super Edge EV รุ่นนี้นะครับถือว่าให้ความนุ่มนวลที่ดีเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงความเงียบภายในห้องโดยสารด้วย
และนี่ก็เป็นการทดสอบของยางรถยนต์สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับที่ให้การขับขี่ที่มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับมีความนุ่มนวลและก็มีความเงียบด้วย Westlake Super Edge EV ครับนี่คือยางสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับที่รองรับการขับขี่ในสมรรถนะสูงในราคาที่สบายกระเป๋ามากกว่าครับเข้าหน้าฝนแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหายางรถยนต์สำหรับเปลี่ยนเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ Fit Auto นะครับซึ่งสามารถจองใช้บริการผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับหรือว่าติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมเปิดจาก Car Raver แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ